ศาสตราจารย์ดังยกให้บอสบอยศิริชัยคืออัญมณีอันล้ำค่า แสงสว่างนะคะ ผู้นำศิลปะวัฒนธรรมของคนอีสานพี่น้องคะ มื้อนี้นะคะบอสบอยศิริชัยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว แชร์โพสต์นี้ออกไปขอบคุณศาสตราจารย์ดังท่านหนึ่งที่ได้เรียบเรียงความรู้สึก
ใช่
แบบว่าเนาะสาวกุ๊ก
ถูกใจ เอฟ ซี มากๆค่ะ
อื ม
อ่า
อ่ะ เพิ่นเว้าว่าจั่งใดแหน่สาวกุ๊ก
อ่า บอสบอยศิริชัยเนาะพูดถึงบอสบอย เป็นคนเรียบง่ายที่ไม่ธรรมดา แสงดาวแห่งวงการหมอลำ บอยศิริชัย จากผู้ที่เคยร่วมเส้นทางการทำงาน ผมต้องยอมรับด้วยความจริงใจว่า บอยศิริชัยแห่งวงการหมอลำใจเกินร้อย มิใช่เพียงศิลปินธรรมดา แต่เป็นอัญมณีล้ำค่าที่ส่องประกายในวงการศิลปะพื้นบ้านอีสานกว่า ยี่สิบ ปีบนเส้นทางสายดนตรี เขาไม่เพียงสร้างผลงานที่ทรงคุณค่า แต่ยังวางรากฐานแห่งความเคารพนับถือ ความไว้วางใจ และความเมตตาจากทุกภาคส่วน ทั้งจากแฟนคลับ บุคคลในแวดวงการเมือง พระเถระ และเพื่อนร่วมวงการศิลปิน สิ่งที่ทำให้บอยโดดเด่นคือ วิสัยทัศน์อันกว้างไกล การวางแผนที่เป็นระบบ การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน และความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้าที่ไม่มีใครเทียบได้
อืม
หัวใจอันงดงามที่มุ่งมั่นช่วยเหลือสังคม การเข้าร่วมกิจกรรมการกุศลอย่างสม่ำเสมอ คือบารมีที่แท้จริงที่เขาสั่งสมในทุกวงการ ด้วยความจริงใจและไม่หวังผลตอบแทน การวางตัวที่เหมาะสม
อืม
สง่างาม ถ่อมตน ทำให้บอยได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินรุ่นใหม่อีกมากมาย ขอเป็นกำลังใจให้ผู้กันปุริสายพระเอกทั้งบนเวทีและในชีวิตจริง ผู้อยู่ในใจผมเสมอ ไม่ว่าจะพบเจออุปสรรคหรือมีมารผจญใดๆ
อืม
ผมเชื่อว่าบอยจะผ่านพ้นทุกความท้าทายไปได้ด้วยดี
อืม
เช่นที่เคยทำมาตลอด
อืม
ปล่อยให้มารเป็นมาร
อืม
อย่านำตัวเราไปคลุกกับฝุ่นของมารนั้น
อืม
เพราะฝุ่นมารนั้นจะติดตัวเรา
อืม
อ่า แฮชแท็กศาสตราจารย์ระพีพันธ์ปิตาคโส อดีตผู้จัดการคณะหมอลำใจเกินร้อยค่ะพี่น้อง
อืม
ผู้ อ่า ศาสตราจารย์คนนี้ก็เคยเป็นอดีตผู้จัดการคณะหมอลำใจเกินร้อยนั่นเองค่ะ
นั่นเองนะคะ อาจจะไม่รู้เนาะว่าที่ออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ เพราะว่าเกิดจากประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนาะ
ประเด็นดราม่า
ถือว่าเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงมากๆ
ใช่ ร้อนแรง
คืออย่างที่อาจารย์ศาสตราจารย์ดังท่านนี้ได้โพสต์เอาไว้นะคะ บอกว่าบอสบอยศิริชัยเนี่ยคือ คือเขาเป็นอัญมณีเป็นเหมือนเพชรพี่น้องคะเพชรแท้ก็คือเพชรแท้
ใช่ ถูก
ต่อให้ใครมาทำอะไรมันก็ไม่สามารถทำลายเพชรนั้นลงไปได้
ถูก เพราะเอฟ
อืม
ซี ของบอสบอยมีทั้งประเทศ ทำอะไรไม่ได้นะคะ
อืม
เอฟ ซี เป็นเกราะป้องกันที่ดีมากๆเออ
อืม
ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคหรือใครมาโจมตีก็แพ้ภัย สุดท้ายแล้วเห็นไหมล่ะ
อืม
เขาก็ได้ออกมาขอโทษ
และ
เพราะเขาต้าน เอฟ ซี ไม่ไหว
ใช่
อืม
ใช่ เขาต้าน เอฟ ซี ไม่ไหว
ใช่
และบอกเลยว่าเรื่องนี้น่ะ ยิ่งทำให้บอสบอยศิริชัยมีชื่อเสียง ยิ่งโด่งดังมากยิ่งขึ้น
อืม
พอเรื่องนี้เรื่องดราม่าเมื่อวานนี้พี่น้องคะที่คือเป็นกระแสดราม่าร้อนแรงอย่างที่บอก
ใช่
ไม่ใช่แค่สื่อข่าวหมอลำแบบเรานะคะ มานำเสนอเผยแพร่ข่าวประเด็นนี้
สื่อข่าวใหญ่อืม
สื่อข่าวใหญ่ดังระดับประเทศ
อืม
หลายๆสื่อข่าวหลายๆช่องเนี่ยได้นำเสนอเรื่องนี้และบอกเลยว่าไปในทิศทางเดียวกันพี่น้อง่คะ
ใช
ก็คือเห็นอกเห็นใจทางด้านบอสบอยศิริชัย
กับซอแอนเนาะ
กับโซแอนว่าทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้
อืม ใช่
หลายๆคนไม่ใช่แฟนหมอลำไม่รู้จักหมอลำ
อืม อืม
แต่มาให้กำลังใจบอสบอยศิริชัย และพร้อมจะยืนเคียงข้างบอสบอยศิริชัยก็มีพี่น้องคะ
ใช่ ถูกอืม
นี่แหละเขาบอกว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ตก อืม
ต่อให้มีมารมาผจญ
อืม อืม
เนาะ มารนั้นก็แพ้ภัยตัวเอง
ใช่แล
ใช่ไห้ม
ว
อืม
แล้วเป็นครั้งแรกเนาะ เมื่อวานเป็นครั้งแรกที่เราเห็นบอสบอยเดือด แล้วก็
อืม
พูดจาหยาบคายแบบนั้น
จริง
ถ้าเป็นคุณ
อืม
เขาด่าถึงบุพการีคุณ
อืม
คุณก็ต้องเดือดขนาดนั้นบอสบอยจะพูดอยู่เสมอ
อืม อืม
พ่อแม่เป็นสิ่งที่ยกเออ
ยกถือเนื้อหัว
เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ของเล่น ไม่ใช่ใครจะมาด่าจะมาพูดอะไรง่ายๆอย่างนี้มันไม่ได้เออจะด่าที่ตัวเขา
ใช่ ใช่
เขาไม่ได้เดือดขนาดนี้นี่ถึงแม่ถึงพ่อถึงอะไรเขาเลย
อืม
พูดขนาดนั้น
อืม
เออ
อืม
มันก็เลยทำให้แกหัวร้อน ก็เลยพูดคำหยาบอะไรออกมาเยอะมากมายในเมื่อวานเนาะ
อืม
ในโลกโซเชียลหัวร้อนมาก
อืม
แต่ทีนี้การที่ เอ่อ พอทีนี้เขาก็ ขอโทษอะไรอย่างนี้เนาะแล้วแกแล้วแกนะอโหสิกรรมให้ก่อนนะให้ตอนที่ไลฟ์เลยนะ
อืม อืม อืม
ไม่ใช่ว่าเห็นเขาขอโทษนะเขาขอโทษมาอีกทีหลังนะมาโพสต์ขอโทษนะเพราะว่า
อืม อืม อืม
ต้าน เอฟ ซี ของซอแอนบอสบอยไม่ไหวก็เลยออกมาโพสต์ขอโทษ
อืม
และหลังจากนั้นก็มาถ่ายคลิปวิดีโอขอโทษใช่ไหม
อืมอืม
เออแต่อยู่ช่วงอยู่ในไลฟ์ที่บอสบอยเดือด
อืม
เออช่วงหนึ่งชั่วโมงอะที่ในการไลฟ์อะบอสบอยกับซอแอนอโหสิกรรมให้ดูสิจิตใจผู้นำอย่างแท้จริง
อืม อืม
มีวุฒิภาวะอย่างแท้จริง
อ่า เราคือเราก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์
อืม อืม
ช่องข่าวเพจข่าวหลายๆเพจบางบางเพจเนาะพี่น้องคะบางช่องที่เอาไปลงคือเราสังเกตมันจะมีบางคอมเมนต์ที่ยังคอมเมนต์บอกว่าบอสบอยศิริชัยใช้คำรุนแรง
อืม อืมบาง
ด่าทอแรง
ใช่
คือพี่น้องค่ะถ้าไม่เข้าใจความรู้สึกบอสบอยศิริชัยในตอนนั้นจริงๆเนี่ยคุณอย่าพูดเลยถ้าไม่ใช่ตัวคุณเอง
อืม ใช่
เอาตรงๆนะเป็นเราหรือเป็นใครที่ล่วง
ต้องเจอเออ
ก้าวล่วงบุพการีของตัวเองขนาดนี้คำว่าเดือดเนี่ยมันน้อยเกินไป
อืม น้อยเกินไป
ใช่
อืม
ซึ่งเขาเดือดมันเป็นเรื่องปกติอีกอย่างหนึ่งเขาผิดอะไร
ใช่
เหมือนกับว่าอยู่ดีๆโดนด่าแม่น่ะ
อืม
ใช่ไหมเป็นคุณคุณจะโอเคไหมนั่งกินข้าวอยู่บ้านอยู่ดีๆเดินมาด่าแม่คุณแบบเนี้ย
อืม อืม
แล้วคุณผิดอะไรคุณก็ต้องสวนกลับสิอีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่ตอบโต้ได้ใจทำอีก
ได้ใจใช่
อืม
อืม
เราก็ต้องเห็นใจแล้วก็เข้าเข้าใจสิ่งที่เขาเจอด้วยเนาะ
เข้าใจ ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็เมื่อวานนี้พี่น้องขาก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่บอสบอยศิริชัยได้ออกมาเคลื่อนไหวกับซอแอนแล้วกันเนาะคือจบดราม่าแล้วเราก็มาเจอเรื่องราวดีๆกันล่าสุดบอสบอยศิริชัยเองก็ได้โพสต์เอาไว้ว่า
อ่า
The Bond Green นะคะ ห้องพัก
The Boss Green
The Boss Green ห้องพักเต็มแล้วนะครับ
อืม อืม
ตอนเย็นบรรยากาศดีมากครับขอบคุณผู้ที่มาเยี่ยมเยือนมหาสารคามทุกท่านคือหอพัก
ค่ะหอพักเต็ม
ห้องพักนะคะห้องพักรายวันโรงแรมของบอสบอยศิริชัยที่ทำร่วมกับสาวแอน
อืม
คือธุรกิจก็ปังงานปังงานรุ่งเนาะพี่น้อง่คะจนคนมาพักเต็มขนาดนี้ใครผ่านไปมหาสารคามนะไปพัก
อืม ใช อืม
The Boss Green นะคะห้องพักของบอสบอยศิริชัยกันนะ
ค่ะ
อืม
แล้วเมื่อช่วงเช้าบอสบอยก็ได้โพสต์เนาะได้โพสต์ถึงเรื่องราวที่ตัวเองอยู่บนเส้นทางหมอลำนักร้องเส้นทางนักร้องหมอลำตอนนี้บอสบอยก็ย่างเข้าสู่วัยสามสิบเจ็ดปี
อืม จ้ะ
และอีกยี่สิบห้าปีบนเส้นทางนี้
อืม อืม
แล้วเก้าปีตั้งวงเป็นของตัวเองด้วยค่ะตั้งวงหมอลำใจเกินร้อยสร้างด้วยจิตวิญญาณและ
อืม อืม
ยืนหยัดด้วยความศรัทธา
อืม
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สร้างมาพร่ำเพียรกตัญญูศิษย์มีครูอยู่อย่างมีหลักฐานเอาผลงานเป็นประจักษ์นี่คือบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยค่ะพี่น้อง
อืม อืม อื
น
ม
ี่
จากก็อยู่ในวงการนี้นะคะมาถึง ยี่สิบห้า
ค่ะ
ปีแล้วก็ไม่ธรรม่ดานะ
ใช
เป็นพระเอกตัวท็อปของระเบียบวาทศิลป์มาก่อนแต่กล้าที่จะตัดสินใจออกมา
อืม เป็นพระเอกเป็นตัวร้ายนะคะเออ
เออใช่แล้วก็กล้าตัดสินใจออกมามาเป็นมาทำวงของตัวเอง
อืม มาตั้งวงเอง
เก้าปีแล้วอืม
แต่ ใช่แต่ก็ยังรักและศรัทธาในพ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์ไปมาหาสู่การเคารพพ่อเอ๊ะเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ถึงจะมามีวงเป็นของตัวเอง
จ้ะ
แต่ก็ไม่ได้คิดว่าอ่า ก็ต้องกลับบ้านเก่าเหมือนเดิม ไม่ได้คิดว่าตัวเองอ่าสร้างมาสร้างวงมาใหม่แล้วจะไม่กลับไปหาพ่อ
อืม อืม
แต่ก็กลับไปหาเหมือนเดิมเคารพเป็นพ่อเหมือนเดิมนี่แหละ
อืม
คืออ่านิสัยของบอสบอยเรียบง่ายแต่ไม่ธรรมดา
อืม บอยศิริชัย ใช่
แน
อ่ะ อย่างนี้แหละค่ะดีฮาวาละ
่ ค่ะอืม
คนดีตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ขอให้บอสบอยศิริชัยนะคะ
ใช่
ต่อจากนี้ก็คือเจอแต่เรื่องราวดีๆ งานเข้าล้นมือ เฮงๆปังๆ
อืม
ธุรกิจใดๆที่บอสบอยศิริไทยศิริชัยทำ
ใช่
ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จได้กำไรงามๆนะคะ
ค่ะแล้วอืม
สำหรับ จาก
แล้วก็ขอให้ครองรักกับซอแอนจนแก่จนเฒ่านี่แหละประประเด็นนี้แหละก็คือหลายคนสงสัย
อ่า อ่ะ อืม
สงสัยในเรื่องก่อนหน้านั้นที่เราอ่าได้เราได้อัดคลิปกันเนาะว่ามีรักร้าวอะไร
อืม คอนเทนต์
เลิกกันหรือเปล่าแต่มันเป็นคอนเทนต์ค่ะพี่น้องเออ
โปรโมทเพลงใหม่พี่น้อง
ก็นั่นแหละอยากให้นี่แหละเราก็เลยแบบเอออยากให้ครอบครัวอุ่นด้วยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนทั้งคุณ
อืม จ้ะ
ยายคุณย่าที่เลี้ยงหลานเนาะเออน้องเพชรน้องพลอยเออ
อ่า แล้วก็น้องแฟร์น้องเพชรน้องพลอยด้วยนะ
สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนรักกันนานๆแล้วก็ถ่ายคลิปมาให้เราพวกเราได้ดูตลอดเนาะได้ชื่นใจอืม
จ้า ได้ชื่นใจกัน <laughs> อ่ะ
ค่ะ
พี่น้องค่ะ เรื่องราวดีๆก็ขอจบลงไว้เท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ